สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Tid-Gunpla ครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะฮะ เป็น Perfect Unleashed นะฮะ จากของทาง Daban Model นะครับ ตัวนี้ก็ต่อเสร็จเป็นอาทิตย์แล้วล่ะนะครับ ก็มีเพิ่มเติมนะครับ ก็ ตัดเส้นนะครับ แล้วก็ติดสติกเกอร์นะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะ มาบ่นให้ฟังดีกว่านะครับว่า ถ้าเพื่อนๆซื้อตัวของ Perfect Unleashed ที่เป็น Daban ไปเนี่ย จะต้องประสบพบเจออะไรกันบ้างนะฮะ ก็เดี๋ยวจะพยายามพูดให้ละเอียด ให้มากที่สุดแล้วกันนะครับ เพราะว่า ตัวนี้ น่าจะยังได้กันไม่ครบทุกคนนะฮะ ก็น่าจะแบ่งเป็นล็อตๆไปนะครับ ผมก็ได้มาในล็อตแรกนะครับ เป็น คนแรกๆที่ได้นะครับ แล้วก็ ต่อมาให้ดูกันไปเดี๋ยวตัวหุ่นมันเป็นยังไงครับ เดี๋ยวเรามาพูด ในรายละเอียดโดยรวมทั้งหมดกันเลยดีกว่า ไป สำหรับ part มือนะฮะก็จะมีมาทั้งหมด 4 คู่นะฮะ แล้วก็เป็น 4 รูปแบบ ตัวมือนะฮะก็จะเป็นมือแบบ fix มานะครับ ก็คือเป็นมือที่ขยับไม่ได้นะครับ อย่างอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ มือแบนะครับ แล้วก็จะมีมือที่สำหรับถือปืนนะฮะ มือกำนะครับ ที่สำหรับถือทั้งเป็น beam saber แล้วก็ถือโล่ได้ แล้วก็จะมี กำสนิทนะฮะ เป็นมือกำสนิทแบบนี้มานะครับ ตัวมือเนี่ยก็จะมี สีเงินนะครับที่อยู่ด้านในนะครับ นี่ ก็ตามนี้4รูปแบบ ในส่วนของ Core Fighter นะครับ ก็จะมีทั้งแบบที่เป็นตัว Core Fighter ที่สามารถปรับเปลี่ยนรูปร่างได้กับตัว Core Fighter ที่อยู่ในหุ่นนะฮะที่เป็นเหมือนตัว dummy นะครับด้านใน ซึ่งสำหรับอันนี้ก็เอาไว้โชว์นะครับ ก็ ขยับได้หมดนะครับในการเปลี่ยนเป็นแบบ Core Fighter ที่จะอยู่ในของตัวหุ่นนะครับ เพียงแต่ว่า ในส่วนของตัวปีกเนี่ยค่อนข้างจะฝืดนะครับ ก็ขอคงรูปร่างแบบนี้ไว้นะครับ ก็เอาเป็นอันเข้าใจว่า ในส่วนของงานประกอบที่เป็นดาบันนะมันก็ไม่ได้perfect หรอกนะฮะ แต่เดี๋ยวเราจะมาพูดในส่วนของตัวหุ่นนะฮะจะมากกว่าว่าเราเจออะไรกันบ้างนะครับอ่ะก็ถือว่าสวยงามนะครับ ตัวนี้ก็ ตัดเส้นนะครับ ติดสติกเกอร์นิดเดียว ต่อมานะครับในส่วนของ Beam Saber นะครับ แล้วก็ตัวของด้ามเนี่ย ก็จะมีทั้งหมด 3 ชิ้นนะครับ ก็จะเป็น 2 ชิ้นเนี่ยก็คือติดไว้ที่ตัวนะครับ อีก 1 ชิ้นเนี่ยมันจะเป็นแบบ มีไฟนะครับ ในส่วนของการเปิดปิดไฟก็ง่ายๆครับ มันจะมีสวิตช์อยู่นะครับ จะเป็นสวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับ ก็เพียงเราเลื่อนสวิตช์นะครับ มันก็จะมีไฟออกมานะฮะทำนี้เห็นไหม นี่ แล้วก็เอามาเสียบกับตัวของ ตัว beam นะฮะก็จะมีการแสดงไฟนะฮะประมาณนี้เลยนะครับแต่ถามว่ามันสว่างเหมือนของทาง Bandai ไหมก็ต้องตอบว่า ไม่นะฮะไม่สว่างเลยรวมถึง ไฟที่หน้าอกด้วยคือไฟที่หน้าอกเนี่ยสวิตช์มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ในการเปิดปิดสวิตช์เนี่ย เอาจริงๆก็คือค่อนข้างจะยากจริงๆมันยากตั้งแต่ของ Bandai แล้วคือถ้าใครไม่ได้ต่อเองอ่ะ แล้วก็ไปเปิดปิดสวิตช์เนี่ยจะไม่รู้ถึงกลไกในการเปิดปิดสวิตช์นั้นๆนะครับ ก็ตามนี้นะครับสำหรับการเปิดสวิตช์ นี่ ของ Beam Saber ต่อมานะขอพูดในเรื่องของสติกเกอร์นะครับ เรื่องของ Water Decal เนี่ยขอข้ามไปแล้วกันคือดูแล้วว่า ทำดีฉะนั้น ถ้าใครอยากจะติดสักอย่างหนึ่งนะครับก็แนะนำให้ติดเป็น Water Decal ดีกว่านะครับในส่วนของสติกเกอร์ ก็ยังมีความเป็นดาบันที่ เรียกว่าเผางานนะครับแล้วก็ มันตัดมาไม่ตรงอ่ะมันตัดสติกเกอร์มาไม่ตรงนะครับ ให้ดูจุดหนึ่งนะครับตรงหน้าอกนะครับดูใกล้ๆนะครับ หน้าอกเนี่ย ถ้าสังเกตดีๆเนี่ย มันจะตัดมาไม่ครบนะครับแล้วก็ มันจะมีบางส่วนเวลาเราลอกออกมาเนี่ยมันจะเห็นอยู่ในแผ่นพลาสติกเลย ว่า มันตัดออกมาได้ไม่ดีนะครับ อ่ะอันเนี้ย ถ้าจะเห็นชัดๆนะก็คือชิ้นนี้นี่ ชิ้นนี้ ไอ้ที่แดงๆอยู่จริงๆมันจะต้องหายไปนะครับแต่ว่า มันตัดมาไม่ดีนะครับมันก็เลย มีส่วนที่หลงเหลืออยู่ในนี้ฉะนั้นมันจะทำให้ สติกเกอร์บางส่วนนะเบี้ยวถ้าดูดีๆอ่ะ นะครับ ตรงไหล่ช่วงเนี้ยจริงๆผมก็คิดว่าผมติดเบี้ยวนะ แล้วก็มันจะมีเบี้ยวบางส่วนเพราะว่ามันเกิดจากการตัดสติกเกอร์แล้วก็ มันจะทำให้สติกเกอร์ที่เขาตัดออกมามันเกินมันเกินเยอะมากนะครับแล้วก็ในส่วนของ สติกเกอร์อันนี้ที่เป็นของ Bandai เนี่ยมันจะเป็นพลาสติกสติกเกอร์ใช่ไหมแต่อันนี้มันเป็นกระดาษ แล้วก็ อย่างบางจุดบางมุมอ่ะมันจะต้องเป็น โค้งๆกลมๆนะฮะแต่ของทางดาบันเนี่ยมันเป็นเหลี่ยมหมดเลยนะครับ แล้วก็ทำให้จุดที่มันจะต้องติดลงไปที่มันจะเป็นโค้งๆเนี่ย มันติดไม่ได้นะครับ เขาเรียกว่าไงดีมันเกินนะฮะมันติดเกิน ก็ ในเรื่องของสติกเกอร์ก็ประมาณนี้ต่อมาเรามาดูในส่วนของตัวหุ่นนะครับ ก็ ด้านในเนี่ยมันจะเป็นโครงนะครับเราจะเรียกตั้งแต่เป็นโครงกระดูกเลยนะครับก็คือ จะเป็นโครงที่เหมือน เรียวเกรดยุคแรกๆก็จะเป็นก้านพลาสติกชิ้นสำเร็จมานะครับก็จะเป็นในส่วนของแขนนะครับแล้วก็ส่วนของขาผมขอแยกเป็น2ส่วนนะครับก็คือลำตัวกับช่วงขาเนี่ย ช่วงขาเนี่ยตั้งแต่เอวนะครับตรงนี้ลงมาเลยเนี่ยถือว่าสมบูรณ์ดีมากๆดีเลยนะฮะแต่ในเรื่องของช่วงหน้าอกเนี่ยมันจะมีบางจุดที่ติดไม่สนิทมันจะดีดนะฮะมันจะดีดทั้งข้างหลังทั้งข้างหน้า แล้วก็ที่มีปัญหาและเรียกว่านรกแตกจริงๆก็คือในช่วงของช่องลมนะครับสีเหลืองทั้งหมดตรงนี้ต้องบอกว่า ผมใช้วิธีตัดจบโดยการติดกาวไปเลยนะครับเพราะว่า ตรงนี้มีปัญหาในการต่ออยู่ประมาณ 3-4 ชั่วโมงเลยเอาจริงๆตรงนี้เพราะว่าเนื่องจากว่า มันใส่แล้วมันจะดีดออกพอมันดีดออก ตรงชิ้นที่เป็นซี่ซี่เนี่ยซี่ซี่สีเหลืองเนี่ย มันกระเด็นหายนะฮะแล้วมันก็ไปในหลุมดำนะครับก็ใช้เวลาในการหาอยู่พอสมควรนะครับก็เลย คือเจอปัญหาอย่างเงี้ยหลายครั้งมากก็เลยตัดจบโดยการติดกาวไปนะครับแต่ส่วนอื่นๆไม่ได้มีกาวใดๆทั้งสิ้นอันนี้คือติดปัญหาตัดจบโดยการติดกาวเพราะว่าอย่างที่บอกมันจะดีดไปในหลุมดำตลอดเวลานะครับก็เลย ตรงนี้ผมไม่ทราบว่าคนอื่นจะมีปัญหาเหมือนกันหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆของผมอะเจอตลอดเวลานะครับเพราะว่ามันจะต้องมีช่วงในการเปิดตรงหน้าอกตรงนี้แล้วก็ สลับสวิตช์ตรงนี้ในการแบบเปิดไฟฉะนั้น มันจะไปโดนตรงนี้มันก็เลยต้อง จำใจโดยการติดกาวไปนะ ทีนี้มีคำถามหลายคนถามว่าเกี่ยวกับ ชิ้นสำเร็จหรือว่า MS Joint เนี่ย มันดีไหมนะฮะ ก็ต้องบอกว่า ถ้าอยู่ในระดับนี้มันจะ หลวมนะฮะเห็นไหม มันจะมีอยู่ขาข้างนี้ที่มันจะหลวมนะฮะ นี่ ที่มันหลวมเพราะว่ามันเป็นตัวของ MS Joint ส่วนหนึ่งที่มันจะติดอยู่ตรงโครงนะครับแล้วก็ตรงเนี้ย เนี่ยก็หลวมนะครับจริงๆอะหลวมนะฮะ ตรงส่วนนี้หลวมจริงๆมันควรจะแน่นนะครับอันนี้ฝืดกว่าหน่อยแต่ข้างนี้คือหลวมเลย ส่วนของแขนนะครับ ในการโยกอะไรเงี้ยปกติแต่ว่าเวลาบิดตรงนี้ เรียกว่าหลวมเลยดีกว่านะครับในส่วนของการบิดตรงนี้เนี่ย หลวมเลยนะครับ แล้วก็ในการจับหุ่นนะฮะก็ควรจะจับทั้งตัวไม่ควรจับแค่ข้างบนนะครับเพราะว่าอันเนี้ย ก็ค่อนข้างหลุดง่ายนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่า ด้านในเนี่ยมันจะเป็นตัว core fighter นะครับ ที่อยู่ด้านในที่เป็นคอแบบ ตัว dummy ตัวสำเร็จนะครับนี่ แล้วก็ไหนๆก็มาตรงนี้แล้ว ทีนี้เดี๋ยวจะเปิดไฟให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะเปิดไฟให้ดู สวิตช์ในการเปิดปิดก็คือดึง ไม่เรียกว่าดึงดิ ก็คือกดมันออกมานะครับ นี่คือเปิดสวิตช์ออกมาแล้วนะ คือ เราจะเห็นตรงเนี้ย มันเรืองแสง ก็คือแบบ เป็นตัว LED แต่ว่าเราจะไม่เห็นตรงหน้าอกหรือดวงตาเลยว่าแสงมันจะไปถึงนะครับ ก็ผมเห็นว่ามีขายแยกเป็นงานจีนเหมือนกันนะ มีขายแยกเป็น part เสริมแบบพวกเปิด hatch ต่างๆ แล้วก็ตัว LED ชุดใหม่ที่ไม่ได้เป็นของ Daban นะครับ ก็คือเนี่ยต้องถอดออกมาถึงจะเห็นว่ามันมีไฟอยู่ แต่ว่าไฟอ่ะมันไม่ได้แรงพอที่จะ ส่งมาถึงตรงช่องลมที่หน้าอกหรือแม้แต่ดวงตานะครับ ก็สันนิษฐานว่านะฮะ ตัวของพลาสติก ใส ของ Daban เนี่ย มันหนาไปมั้งนะฮะ อันนี้สันนิษฐานเราเองนะครับ ก็คือไฟอ่ะมันมาไม่ถึงนะฮะ มันก็เลยไม่ได้สว่าง ฉะนั้นลูกเล่นเปิดปิดไฟของ ตัว Daban ก็ ขอเรียกว่าแย่แล้วกันนะ แย่แย่แย่ มีก็เหมือนไม่มีนะฮะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ย มันจะเป็นตัวไอพ่นที่เราสามารถ เอาไฟนะครับของตัว ด้ามของ Beam Saber เนี่ย ตรงเนี้ย เนี่ย เสียบเข้าไปอ่ะมันก็จะนำสายไฟนำแสงไฟนะฮะ พาไปถึงตรงไอพ่นด้านหลัง แต่ มันก็จะไม่เห็นอยู่ดีเห็นไหม ลองเอาออกนะ เดี๋ยวผมจะดึงออก เนี่ย แล้วก็เสียบไป คือไม่มีความต่าง ก็คือ มันนำไฟได้ไม่ดีเลยนะฮะ มันนำไฟได้ไม่ดี ฉะนั้นลูกเล่นของ ไฟเนี่ย ก็คือสู้ Bandai ไม่ได้เลยนะฮะ สู้ Bandai ไม่ได้ ก็ในเรื่องของงานประกอบนะครับ ก็ผม ได้โพสต์ นิ้วมือ <laughs> ของตัวเองนะ ที่มันแตกเลยนะครับสำหรับการต่อตัวนี้เนี่ย ต้องยอมรับว่า โครงด้านในน่ะมัน แข็งนะ แล้วมันก็แข็งแบบสุดๆ เพราะว่าพลาสติกมันค่อนข้างจะด้าน แต่ว่า เกราะด้านนอกอ่ะมันเป็นพลาสติกแบบมันๆนะครับ ในเรื่องของการประกบ มันจะประกบแบบ เรียกว่ามันไม่สนิทในเรื่องของโครง แต่ว่ามันจะถูกปิดหมดด้วยเกราะที่อยู่ด้านนอกนะครับ จุดขยับ เอาตรงๆก็คือถือว่ามาครบนะครับ ในเรื่องของการขยับทั้งหมดเนี่ย อย่างเท้านี่ก็จะมากิมมิคก็คือครบนะครับ ขยับจุดหนึ่งนะฮะอีกจุดหนึ่งก็จะขยับตามนะครับในเรื่องของการเปิดพวก โชว์ โครงด้านในเนี่ย มันก็ทำได้ดีในทุกจุดเลยนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ เว้นแต่ว่าผมอาจจะลืมบางจุดที่มันจะเปิดได้เท่านั้นเอง ก็เดี๋ยวจะเปิดให้ดูตอนท้ายอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับก็เนี่ยมันจะสามารถเปิดโชว์ได้นะครับทั้งหมด นี่ ตรงด้านบนนะครับตรงนี้ ก็จะเป็นบางจุดที่ก็หลวมก็มีนะ แล้วก็บางจุดก็อาจจะแบบแงะไม่ออกนะครับอย่างเช่นจุดเหลืองๆตรงนี้ มันแงะแล้วมันก็หลุดมาทั้งยวงก็เลยน่าจะต้องปล่อยไว้นะครับนี่ ในเรื่องของการเปิด หน้าอก ตรงนี้นะครับหรือเปิดหน้าอกตรงด้านข้าง พวกนี้ตอนซ้อมเล่นน่ะไอ้พวกนี้ดีดหมดเลยฉะนั้นผมเลยติดกาวไว้นะครับ หัวก็เปิดได้หมดนะครับ ยกเว้นตรงเขาเนี่ยค่อนข้างจะหลวมนะฮะหลุดได้ตลอดเวลานะครับ ตรงหัวนี้ก็เปิดมาได้ ตรงแก้ม เรียกว่าหลังคอหลังหัวดีกว่าไม่ใช่แก้ม ก็จะเปิดนี่ ได้ ตรงไหล่นะครับขยับได้ ในส่วนของสติกเกอร์ที่เป็น สติกเกอร์อลูมิเนียมนะครับก็ติดครบ นะฮะแต่ว่าในเรื่องของกาวอ่ะ มันค่อนข้างจะไม่มีเลยนะฮะกาวที่เป็นกาวของ สติกเกอร์ที่เป็นโลหะ กาวมันน้อยมากนะครับนี่แต่ก็จะมีช่องให้เห็นนะครับที่อยู่ด้านในที่เป็นสติกเกอร์โลหะนะครับ จุดขยับทั้งหลายเนี่ย ทำได้ดีนะครับ ยังถือว่าไม่ได้มีปัญหาแบบเอาแค่ต่อได้แล้วก็ไม่มีชิ้นส่วนหลุดอะไรอย่างเงี้ยผมถือว่า happy แล้วนะครับสำหรับของทาง Daban นะครับ เพราะว่า ย้ำกันอีกทีนะเพราะว่าเราแก้ตรงนี้โดยการติดกาวไปแล้วนะครับ ส่วนอื่นๆก็ ดีนะครับขยับอะไรได้หมดนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับ ก็ตามที่บอกไปก็คือเรื่องของไฟเรื่องของ ตัวนี้เท่านั้นเองนะครับแล้วก็สติกเกอร์ที่เป็นสติกเกอร์กระดาษในส่วนของที่เป็นควรจะเป็นสติกเกอร์พลาสติกอ่ะอันนั้นอ่ะที่ทำมาไม่ถึงนะครับ ก็โดยรวมนะครับก็ถือว่าดีมันยืนได้ของมันอยู่แล้วถ้าเราจัด action อะไรให้มัน พอดีนะครับในส่วนของตัวมันนะครับ นี่ ไปเดี๋ยวขอไปทำสรุปนะฮะแล้วเดี๋ยวจะเปิด hatch ให้ดูแล้วก็จะหมุนๆให้ดูนะครับว่า มันเป็นยังไงไป สำหรับตัวโล่นะฮะก็ มันจะมีจุดที่ค่อนข้างหลวมก็จะเป็นพวกข้อต่อตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น แม่เหล็กนะครับเพราะว่ามันจะต้องติดกับตรงนี้นะครับที่เป็นชิ้นเหล็กนะครับ ตัวมือก็ ใส่ไว้ตรงนี้เลยนะฮะ ลูกเล่นก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ แล้วก็มีเหมือนว่าพวกชิ้นสีขาวๆที่อยู่ด้านข้างเนี่ย มีความรู้สึกว่าอาจจะต่อไม่สนิทนะครับแต่จริงๆมันก็สนิทของมันแล้วแหละนะ แล้วก็ปืนไรเฟิลนะครับ ลูกเล่นเขาก็มี ตรงนี้ ในการที่จะเอาไปติดกับกระโปรง ด้านหลัง เดี๋ยว นี่ ก็คือแงะชิ้นสีทองนะครับตรงนี้เอามาติดกับชิ้นกระโปรงตรงด้านหลังอย่างนี้ได้นะครับ แล้วก็ตัวเล็งก็ขยับได้อะไรไปมาลูกเล่นมีเท่านี้นะฮะ มีเท่านี้เลยอันนี้ก็ขยับได้ นิดหน่อยนะครับ ก็ทั้งหมดก็คือ หุ่นนะฮะตัวนี้ นี่ Perfect Grade Unleashed นะครับที่เป็น ของงาน Daban Model นะฮะ โดยส่วนตัวนะครับ มันต่อได้เป็นตัวก็ถือว่าดีแล้วในราคา ถ้าตอนนี้น่าจะ 3,000 กว่าๆ 3,500 อะไรกันก็ว่ากันไปนะครับ คิดว่าน่าจะ แพงกว่านี้อีกมั้งนะฮะถ้าไปล็อตหลังๆนะครับ แล้วก็ข้อติข้อตำหนิก็อย่างที่บอกไปก็คือสติกเกอร์ห่วยนะครับอันนี้ห่วยอยู่แล้วงานประกอบเจ็บนิ้วแบบเจ็บนิ้วระทมเลยนะฮะแบบนิ้วลอกเลยนะครับแต่ว่าเมื่อประกอบมาเป็นตัวแล้วก็ถือว่าพอถูถ่ายได้โอเคนะครับ แล้วก็ในการเล่นนะครับก็คือต้องจับทั้งตัวอย่าไปจับแค่ครึ่งบนจับครึ่งบนนี้ร่วงเลยนะฮะ แล้วก็งานประกอบที่เป็นตัวช่องลมนะครับที่เป็นชิ้นสีเหลืองข้างหน้า มีปัญหานะครับมีปัญหาจริงๆนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะต้องเจอปัญหาเดียวกันนะครับแต่ก็แล้วแต่การแก้ปัญหาของแต่ละคนนะครับแต่ผมเลือกที่จะติดกาวไปเลยดีกว่านะครับโดยรวมนะฮะต่อมา ก็สวยงามเพราะว่า มันเป็นของ Bandai ไง Bandai ทำมาดีอยู่แล้วนะครับ ขั้นตอนการประกอบทุกอย่างก็ลอกเลียนแบบ Bandai มาเลยก็ถือว่าทำได้ดีนะฮะในงานประกอบ โดยรวมถือว่ายังชอบอยู่นะครับสำหรับงานตัวนี้นะครับ Perfect Grade Unleashed นะครับ RX-78-2 นะฮะอันนี้ Daban Model ก็หวังว่ารีวิวนี้นะครับจะพอช่วย ตัดสินใจสำหรับ ผู้ที่อยากจะซื้อหามาลองกันเล่นดูนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะชอบไม่ชอบอย่างไรนะครับก็บอกกันด้วยแล้วกันนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่และยังไม่เคยกดติดตามนะฮะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ผมจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ดูในเกือบทุกๆวันเลยสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับไปละ